สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ ที่ บึงใหญ่ ของบ้านบึงกระจับ หรือเรียกว่า บึงกระจับ
เนื้อดินแข็งใช่ไหมลูกค่ะ พอขุดได้สักระยะหนึ่งก็พอแล้วนะคะ
ทำไมน้ำมัน
เป็นไงคะดินลักษณะดินเป็นยังไง อ่อนมาก ได้พอหรือยัง โอเค ค่ะจากเมื่อวานนี้ที่เราเรียนเรื่องดินที่ห้องเรียนไปใช่ไหมลูก แล้วเราก็ได้ไปสำรวจดินบริเวณไหนบ้างนะคะเมื่อวาน บริเวณโรงเรียนตรงไหนคะ
กระบะทราย
ตรงกระบะทรายตรงไหนอีก
ข้างสนาม
ข้างสนามฟุตบอล แล้วก็ดินบริเวณหน้าโรงเรียน แล้วเราก็เก็บตัวอย่าง เอามา แล้วก็มาศึกษา มาสังเกต แล้วเราก็แยกประเภทว่ามันเป็นดินชนิดใดไปแล้ว แล้ววันนี้ครูพาเรียนมาที่ไหน
บึงใหญ่
บึงใหญ่ บึงใหญ่ บึงกระจับของเรานะคะ เป็นไงอากาศดีไหมคะ อากาศดี แล้วเมื่อกี้นักเรียนก็ได้ไปเก็บตัวอย่างดินบริเวณบึง แล้วก็ริมตลิ่งมาแล้ว อยากรู้ไหมคะว่าดินบริเวณ ในบึงกระจับของเรา แล้วก็ริมตลิ่งใกล้ๆกับ พื้นน้ำของเราเนี่ยเป็นดินอะไรอยากรู้ไหมคะ อ่า อยากรู้เดี๋ยวคุณครูจะพาทดลอง คุณครูจะพาสังเกตและทดลองว่ามันเป็นดินอะไร ดินในท้องถิ่นของเราเนี่ย อ่า แล้วจำได้ไหมคะว่า ดินที่นักวิทยาศาสตร์แบ่ง ที่เราเรียนเมื่อวานแบ่งเป็นดินกี่ชนิด กี่ชนิดคะสามชนิดดินอะไรบ้าง ดินเหนียวสอง ดินร่วนสามดินทรายค่ะ แล้วดินเกิดจากอะไรคะ
หิน
ดินเกิดจากหิน
ที่แตก
ที่แตกหักผุพังย่อยสลายเป็นหมื่นปีพันปี แล้วนอกจากดินหินกลายเป็นดินแล้ว ดินเกิดจากอะไรได้อีกจำได้ไหมคะ ส่วนประกอบของดินเรียนหรือยัง มีกี่อย่างไหนไหนลองทวนสิ
ซากสัตว์
มีอะไรบ้างคะหนึ่ง
ค่ะ
ซากสัตว์
อากาศ
อากาศมีอะไรอีกพูดมาเลยลูก น้ำซากสัตว์และซากอะไรอีก
ซาก
ซากพืชซาก พืชซากสัตว์อากาศน้ำและอะไรคะ หิน หินใช่ไหมคะอ่าและเราก็จะมาดูว่า ใน ดินที่เราเก็บตัวอย่างมาสำรวจ จากที่ต่างๆเนี่ยมันมีซากพืชซากสัตว์มีน้ำมีอากาศแล้วก็มีหินจริงไหมอยากรู้ไหมคะอยากรู้อยากสังเกตเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพร้อมยังพร้อมแล้วลุยค่ะ กด เราจะทดสอบการไหลผ่าน การไหลของน้ำผ่านดินชนิดต่างๆเพื่อให้นักเรียนสังเกตว่า ดินชนิดไหนที่น้ำไหลผ่านมากที่สุด ดินชนิดไหนที่น้ำไหลผ่านได้น้อยที่สุดหรือดินชนิดไหนที่ ไหลน้ำไหลผ่านได้ปานกลางนะคะแล้วเราก็จะมาสรุปด้วยว่าดิน อันไหนที่มันอุ้มน้ำมากถ้ามันไหลผ่านได้น้อยก็แปลว่ามันอุ้มน้ำได้มากใช่ไหมคะถ้ามันไหลไหลผ่านได้มากก็แปลว่ามันอุ้มน้ำได้น้อยหรือมันไหลผ่านปานกลางก็อุ้มน้ำได้ปานกลาง เราจะมาดูว่าดินแต่ละชนิดอุ้มน้ำได้เป็น อย่างไรแตกต่างกันอย่างไรอ่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ้าวเราก็จะนำดินทั้งสามชนิดใส่ไปในชุดทดสอบ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนมาเป็นคนปฏิบัติพร้อมยังพร้อมแล้วลุยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมชุดทดสอบการไหลของน้ำผ่านดินชนิดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านักเรียนที่เป็นตัวแทนนะคะเทน้ำลงไปในระดับที่เรากำหนดเลยค่ะ อ่านักเรียนที่นั่งดูสังเกตนะคะเมื่อได้สังเกตการไหลผ่าน อ่าการไหลผ่าน ดินของน้ำนะคะว่าดิน ดินชนิดไหน อ่าที่เริ่มมีหยดน้ำไหลมาก่อนดินอะไรลูก อ่าดินทรายน้ำไหลผ่านแล้วเริ่มแล้วอ่าต่อไปดินอะไรคะ เริ่มมีหยดน้ำไหลลงมาคือดินอะไรคะ ดินร่วนอ่านะคะเริ่มแล้ว ส่วนดินเหนียวมีการไหลผ่านหรือยังคะ ทดลองนี้สรุปได้ว่า น้ำสามารถไหลผ่านดินชนิดใดได้เยอะที่สุด ดินทราย ดินร่วนได้ในระดับปานกลางและน้ำ สามารถไหลซึมผ่านดินเหนียวได้น้อยที่สุด ใช่ไหมคะในทางตรงกันข้าม ดินชนิดไหนอุ้มน้ำไว้ได้เยอะที่สุดคะ ดินเหนียวเห็นไหมคะอุ้มน้ำที่เราเทไปไว้เยอะที่สุด อ่า
เรามาทำกิจกรรมที่บึงใหญ่ สนุกมากค่ะ